สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเตรียมตัวการเรียนออนไลน์ต่อไปนะครับ
เตรียมตัวยังไงครับผม
เตรียมตัวโดยมีนี่เลย
อาร์ตี้จะทำอะไรอ่ะ กำลังจะกิน
จะกินอาหารเสริม
ตัวช่วยใช่ไหม
ตัวช่วยใช่ใช่
อ๋อมีอะไรบ้างครับปกติตอนเช้าตี้กินอะไรบ้างครับ
มีแคลเซียม
อ่า
แล้วก็ น้ำมันปลาแคลเซียม
อ่า แคลเซียมกินวันละกี่เม็ดนะ
กินวันละแค่เม็ดเดียวครับ
อ๋อแล้วมีอะไรอีกครับ
น้ำมันปลา
น้ำมันปลากิน
มี DHA
โอ้ยเก่ง <laughs> เยี่ยมเลยกินวันละกี่เม็ดครับตี้กินวันละกี่เม็ดครับ
ถ้าเม็ดใหญ่ก็กินอันเดียวถ้าเม็ดเล็กก็ต้องแบบว่าสองอัน
อ๋อ2 เม็ดใช่ไหมครับแล้วมันกินยากไหมอ่ะ ไหนไหนขอดูหน่อยอ่ะแล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรอีกครับมีอะไรอีกนะครับ
มีไฮซีมีวิตามินสูง
มีให้ อ่า
และมีโคลีน
เยี่ยมแล้วทีนี้มีอะไรอีกมีอะไรอีกแม่เห็นมีอีกกล่องหนึ่งใช่ปะ อันอะไร
ใช่ LC วิต
เอาแอลซีวิตเพราะว่าผมอะไรผมต้องเรียนออนไลน์ใช้สายตาใช่ไหม
ออนไลน์ใช่ตา
อ่าโอเคเยี่ยมมาไหนไหนลองแกะมาให้ดูซิมันมีเป็นยังไงบ้างอ่ะเตรียมตัวเดี๋ยวแม่เตรียมน้ำให้นะ อ่ะ อันนี้กินกี่เม็ดครับ
นิดเดียวครับ
อ๋อเม็ดเดียวครับ
นี่เลยครับเม็ดเดียวครับ เม็ดเล็กๆเลยเดี๋ยวผมเตรียมน้ำมาให้ นี่เลย
อ่ะใส่ในนี้ก็ได้อ่ะมีใส่จะกินอะไรบ้างอ่ะเตรียมมาเตรียมใส่ในนี้เออ
โอเคมาเตรียมใส่นี้ได้เลย
เออแล้วก็อันนี้อะไรนะ
แล้วก็กิน
ในเม็ดมันเป็นยังไง เอาเม็ดมาโชว์เออ เอาปิดด้วยสิครับปิดฝาด้วยครับ อ่า เกิด
เดี๋ยวไปตั้งโชว์ให้ดี
อือหือคล่องนะเนี่ยอาร์ตี้ทานทุกวันไหมครับ
เป็นบางครั้งครับ
<laughs> เอาเหรอ ทุกเป็นบางครั้งเหรอหมายถึงว่าถ้าแม่บอกค่อยกินอย่างนี้เหรอ
เออ
<laughs> มีอย่างนี้ด้วยเอาไหนไหนไหนขอดูหน่อยว่ากินอะไรบ้าง ไหนเนี่ยไหนไหนต้องยกดูสิอย่างเงี้ย อ่าอ๋อโอเค อ่ะโอเคลองกินดูซิกินยากไหม อ๋อผมกินทีละ2 เม็ดเลยเหรอ อ่ะ
ชีวิต
อาชีวิตอ่า
แคลเซียม PC ไม่ต้องกินพร้อมกับน้ำก็ได้เราสามารถเคี้ยวแล้วอมก็ได้ครับ
อร่อยไหมรสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นยังไงอ่ะลองกินเลย เหมือนลูกอมปะ
ออกเปรี้ยวออกเปรี้ยวๆเหมือนกลิ่นส้มแล้วคล้ายๆยา
อ๋อเหรอ <laughs> ให้คายาแต่อร่อยไหม
อร่อยดี
อ่าอ่าโอเค โอเคถ้างั้นเดี๋ยวตี้เตรียมตัวเรียนนะครับ
ครับ
อ่าขอบคุณครับ
ครับ